ขับรถมาไกลร้อยกิโลครับ มาชมวิวหลักร้อยล้านนี่ครับ นอกจากภูเขาไร่น้ำตก ที่มีแล้ว ยังมีที่อื่นอีก ตรงนี้มีฝายด้วยนะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย คนเยอะมาก อ่ะ ใครจะตามมาก็ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน อุทัยธานีจ้า ครับ อยู่ที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์ครับ นี่คนเยอะอยู่นะ เดี๋ยวพาลงไปด้านล่าง แต่เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อน อืม อุ๊ย ต้องถางเก่งขึ้นด้วย หืม
ตาก็ลงไม่ไหวด้วยแล้วคือเพราะว่ามันมันลื่นถามน้องแล้วน้องเสื้อแดงบอกลื่น
อ๋อ พี่พี่ตาเจ็บขาไม่ต้องมา
เออ ขาพี่จะไม่ไหว
ไป พร้อมแล้ว ไป โอ้โห ดู ทางลงครับ แล้วเราจะเดินไปนู่น อื้อหือ ไปกันเลย อื้อหือ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ตรงนี้สบายมาก ตรงนี้สบายมาก เอาละ เริ่มลำบากแล้ว เริ่มลำบากแล้วตรงนี้ ไปครับ นะ เขาว่าลื่นครับ ตรงนี้ ต้องค่อยๆไป ค่อยๆค่อยๆไป ไม่เท่าไหร่
ก็จะไปวัดนู่นละ
ไปไหนแล้ว ไม่รู้เลย
ถ้ำเขาวง ถ้ำเขาวงเสร็จแล้วก็จะไปหยอด
แหมน้ำไหลแรงอยู่นะ อืมครับ ก็มีบางจุดนะที่มันลื่น เดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นครับ ดูอยู่ก่อน อืม ครับเกือบถึงแล้วเกือบถึงแล้วแหม ตรงนี้เขาก็มีชิงช้ามาให้ด้วยนะ โอ้โห เดินมาไกลไหมเนี่ย อืมมาจากโน้นครับ เขาบอกว่าขอบขอบนี่มันจะลื่นหน่อยนะแล้วเดินให้เดินตรงกลางครับเดินตรงกลางนะ ไป มา ลื่นไหม โอ้นี่ น้ำแรงเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ อืม อ่า โอ้มาถึงแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปถ่ายข้างในครับ โอเคเดี๋ยวไปขอถ่ายภาพนิ่งมั่ง นะครับ ครับเส้นทางไปน้ำตกครับ อืม ธรรมชาติไหมดูเอาครับ แบบ cross country กันเลยทีเดียว อืม อยู่ตรงนี้โอ้ยลูกลัง ล้วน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  ขาลุยนี่คงชอบนะแต่เรามารถเก๋งครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เอ่อพอได้ออฟรถเล็กๆอ่า ถือว่าเป็นสีสันของทริปก็แล้วกันนะ ได้ก็ได้ ก็พอออกไปได้ล้างสีนั่นแหละ ระวังอย่าเบียดซ้ายอย่าเบียดขวามากเกินไปครับเพราะมันอาจจะมีต้นไม้แข็งๆยื่นออกมานะเดี๋ยวกลับไปในสีลายร้อยช่วยไม่ได้ครับ กลางๆเข้าไว้ครับ หรือไม่เราก็ดูสังเกตจาก รอยล้อรถเนี่ยที่อยู่บนพื้นเนี่ยว่าเขาไปทางไหนกัน ปลุกป่าเข้ามาถึงแล้วครับ น้ำตกปางสวรรค์ ตรงนี้ก็มีแหล่งท่องเที่ยวนิดนึงครับ มีร้านขายของด้วย ตรงนี้เขาขายอะไรเอ่ย มีอะไรบ้างครับร้านนี้ ก็มีไข่ปิ้ง ไส้กรอกฮะ มีน้ำด้วย ทางนี้ล่ะ ทางนี้ ทางนี้ ทางนี้เป็นส้มตำนะ มีไก่ปิ้งด้วย อืม มีกล้วยฉาบครับ กล้วยฉาบ กล้วยฉาบอะไรนะน้อง
บาร์บีคิวครับ
กล้วยฉาบบาร์บีคิวครับ เอาไว้แก้เผ็ดใช่ไหม เวลากินส้มตำเผ็ดๆนี่ต้องแก้เผ็ด อร่อยเลยนะ อ่า เมื่อกี้เราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว ตำไข่เค็มนะ ตำไทยไข่เค็มแล้วก็ไก่ โอเคครับ มา เออ นะ ของพี่มีน้ำนะ แล้วก็ส้มตำด้วย เออครับ ไก่ย่างครับ ข้าวเหนียว ถุงอะไรสอง ถุงละเท่าไหร่เอ่ย
ข้าวเหนียวห่อละสิบบาท
อืม เดี๋ยวดู ดูก่อน <laughs> ห่อเท่าไหร่ อ่ะ เยอะอยู่สองห่อได้ครับ นะ เราจัดหนักกันเลย โอเคครับ จะได้กินแล้ว จะได้กินแล้ว กลิ่นมาก่อนเลย อ่ะ ของพี่เท่าไหร่ครับ
สี่สิบ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ้าว นี่ครับ ร้อยยี่สิบบาท หมดแน่ๆเลย วันนี้หมดแน่ๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ครับ เอาละ
ห้า
ได้มาแล้ว ไปกินกัน
ปูปลาร้าแล้วก็จำนวน
ไปครับ เสบียงพร้อมแล้ว ไปลงน้ำตกกัน นี่ครับ นี่เขากลับกันแล้ว แต่เราเพิ่งจะไป ไปครับ น้ำตกปางสวรรค์ ตอนนี้อยู่ในเขตของอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะ จุดที่สิบเอ็ดนะครับ ไปทางไหนเอ่ย โอ้ นะครับ อันนี้ก็มีลานจอดรถด้วยนะ มีลานจอดรถของเขาครับ แต่ว่าจุดที่เราจะไปอ่ะ เดินไปทางนู้น ไป สั่นนิดนึงครับ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับ ว่าเป็นอย่างไรนะ มีตอนต้นทางเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูเป็นระยะระยะไปละกัน เดินได้ห้าสิบเมตรเริ่มเมื่อยแล้ว ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะอยู่นะ เนี่ยเดินมาแล้วก็เจอนักท่องเที่ยวเป็นระยะระยะครับ โอ้ตรงนี้เริ่มเป็นซุ้มแบบเป็นซุ้ม เริ่มมีความ ชุ่มชื่นแบบไอน้ำตกนะไอเย็นๆนะ ขอกล้องไปก่อน <laughs> อ่ะเอา ไปต่อจ้าโอ้ เหมือนทริปประจนภัยเล็กน้อยครับเรามี เดินรู้สึกจะเดินประมาณสามร้อยเมตร ครับจากที่จอดรถนะ ถือว่าไม่ไกลเลย ใกล้มาก เริ่มได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว เป็นธรรมชาติจริงๆครับ นี่รู้สึกถึงความเย็นเลยตอนนี้ อากาศเย็นๆเข้ามานะ เป็นยังไงจ๊ะน้ำตกเย็นดีไหม ครับนิดนึงครับ เห็นแล้วเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นแล้ว แป๊บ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 อืม เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง อ่า เข้าไปเรื่อยๆครับ นี่เดินมาได้ประมาณจริงๆก็สักสามร้อยเมตรได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้ดูความเป็นธรรมชาติครับ เดินต้องระวังหน่อยนะอาจจะลื่นได้ เพราะว่าคนเดินน้อยก็อาจจะมีตะไคร่ เกาะติดอะไรแบบนี้นะครับค่อยๆก้าวนะครับโดยเฉพาะบนก้อนหินเนี่ย มีโอกาสจะลื่นได้เหมือนกัน
แต่ตรงนี้มีมังน้ำผึ้ง เออมีความ
มองเห็นวังน้ำตกแล้วครับอยู่ทางนู้นวังน้ำตกเดี๋ยวเราน่าจะเดินขึ้นไปทางนี้เนาะ ไปไป ไปลุยกันต่อ อิสมิหอบครับตรงนี้มีการไต่ขึ้นเล็กน้อยครับ หอบหอบนิดนึง เฮ้อ ตรงนี้เป็น ท่อของเจ้าหน้าที่มั้งท่อ ส่งน้ำจากน้ำตกไปใช้ข้างล่างครับ นี่เรามองเห็นน้ำตกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม
ส่งให้
ได้มา
ให้ตั้ม ให้ส่งพี่ตั้มไปเลยส่งพี่ตั้มไปเลย
อ๋อมีลงด้วย ค่อยๆส่งครับค่อยๆส่ง รถติดนิดนึง ระวังนะระวังนะคนลงไปก่อนน่ะ คนข้างบนน่ะดึงไว้ <laughs> คนข้างบนดึงไว้เดี๋ยวพากันล้ม
จะลงไปก่อน ที่เอาอันนี้
ค่อยๆลงครับค่อยๆลง
เหลี่ยมนี้เลยไม่ง่ายกว่า นี่เกาะนี่เออนี่สั้นสองสองลงมาแล้ว
ครับ ให้พี่ๆเขาลงไปก่อนครับ
เออ
เดี๋ยวเราค่อยลงไป
เอาเลยเข้าไปได้
นู่นครับโอเคถึงคิวเราแล้วไปได้ ฮึบฮึบอืม ฮึบ
เราจะเห็นขึ้นนิดนึง ไม่พอน้ำมา
อืมธรรมชาติจริงๆครับ อ่าสดชื่น
อ้าวมามามา แหมไม่มีน้ำเดินได้
อื
ไม่มีน้ำด้วย
พามอ่าหายเหนื่อยหายเหนื่อย ธรรมชาติสวยงามจริงๆครับ แล้วก็มาถึงแล้วครับน้ำตก
เออใช่
เดินมาสามร้อยกว่าเมตร เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> เดินขึ้นเขาลงเขาไม่ค่อยได้เดินครับ แต่เห็นธรรมชาติแล้วก็สดชื่นนะครับแหม เด็กๆเล่นน้ำกันใหญ่เลย โอเค ไปหาอะไรกินกันดีกว่าครับเดินมาไกลหิวแล้วไปทานครับพัก กินข้าวเอาแรงก่อน นี่ข้าวเหนียว ดูซิมีอะไรมั่งเนี่ย มีมีส้มตำไก่ย่างครับ นี่ก็ไส้กรอกที่เราซื้อมานะ จริงๆมีแค่นี้แหละจริงๆไม่อยากกินเยอะแต่ซื้อไปซื้อมาเพียบเลยฮะ ไปกินไงครับ กินไปแล้วก็ชมวิวธรรมชาติไปครับอืม มีความสุขครับมีความสุข อ่ะ ตามมาตามมา ตามมาครับอุทัยธานี อิ่มแล้วครับได้เวลาอำลา ไปกลับกันครับ ให้ชมน้ำตก เป็นสุดท้าย ไว้รอบหน้าเราจะพาไปเที่ยวกันอีกนะครับวันนี้ขอกลับเข้าเมืองก่อนหิวข้าวแล้วเมื่อกี้ลองท้องไปนิดเดียวเองไปแล้วครับ ดี